สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการถอดฝาครอบเพื่อเช็ควาล์วนะครับ รถคันนี้ยังไม่เคยตั้งวาล์วเลย ตั้งแต่ออกมาประมาณ สามสี่ ปีเลยครับ มีอาการเสียงดังแครกแครกแครกนะครับ เราจะมาดูว่าวาล์วจะห่างแค่ไหนครับ ผมก็ได้ถอดชิ้นส่วนออกหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เพื่อไม่ไม่เป็นการเสียเวลา ถอดถังน้ำมัน เฟรมด้านข้าง คันนี้จะรื้อยากเลยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาแบบแน่นหนามากนะครับ รื้อสามสิบนาทีครับคันนี้ ถือว่านานอยู่ ถอดเซ็นเซอร์นะครับ ฝาถัง เดี๋ยวผมจะถอดนะครับผม ตั้งกล้องดีๆดูกระเดื่องวาล์วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกระเดื่องวาล์ว ไอ ดี ไอ ไอเสียนะครับ เป็น ไอ ดี ครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าจะห่างไปนิดนึงนะครับ ขยับได้ ทำให้เกิดเสียงดังนะครับผม ไม่เคยตั้งวาล์ว เดี๋ยวเราจะมาลองตั้งดูนะครับ น่าจะเป็นเบอร์แปดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสี่วาล์วนะครับ ระบบ ร้อยห้าสิบห้าซีซี Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำ โดยใช้แผ่นนี้นะครับเป็นการตั้ง เห็นไหมครับ จะมืดหน่อยเพราะว่าเริ่มค่ำแล้ว ถ้าพอดีแล้วเราก็จะล็อกตัวเมียนะครับผม การล็อกตัวเมีย ให้ขยับได้นิดนึงอย่าให้แน่นมากนะครับเพราะว่ามันจะสตาร์ทไม่ติด จากนั้นเรามาตัวที่สองครับ เพราะว่ามีสองตัว ตัวนี้ห่างเยอะครับ ห่างประมาณ ศูนย์จุดห้า มิล ทำให้เกิดเสียงดังได้ ครับยันแตกครับผม อ่าหลังจากทำการ วัดเรียบร้อยนะครับให้ล็อกให้แน่น จับดูให้มัน โยกได้นิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่โยกเลยมันจะสตาร์ทไม่ติดครับกำลังอัดไม่มี จากนั้นก็เรียบร้อยนะครับให้ประกอบฝาครอบ ตอนนี้ไม่ต้องทากาวก็ได้ครับเพราะว่าปะเก็นเข้าใหม่ รถมอเตอร์ไซค์ถ้าเรารู้จักดูแลน้ำมันเครื่องดีๆ อายุการใช้งาน เกินสิบปีนะฮะ ถ้าเป็นวัยรุ่นขี่ก็ไม่เกินสามเดือน พัง ขอตังค์พ่อแม่ซ่อมอีก รุ่นนี้จะแคบหน่อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การตั้งวาล์ว ไม่มีอะไรมากมาย แต่รื้อยากหน่อยนิดนึง ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปหน้าต่อไปครับ สวัสดีครับ